ก้าวไกลคาใจ เปลี่ยนหัวหน้าพรรค เลขาพรรคพลังประชารัฐ สอดรับปรับครม.เคาะงบฟื้นฟู สี่แสนล้าน หวั่นกินหัวคิวทั่วแผ่นดิน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกระแสการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคและผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐ จากการลาออกของกรรมาธิการบริหารพรรค สิบแปด คนว่า ดูผิวเผินนั้น อาจจะเป็นแค่เรื่องภายในของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แต่ถ้าพิจารณาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ สาม เหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องช่วยกันจับตามองอย่างใกล้ชิด คือการปรับครม.ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่มีบทบาทอย่างมากในพรกสามฉบับ ซึ่งมีวงเงินรวมกันสูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ในการกลั่นกรองวินิจฉัย กำหนดระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆ ในทางปฏิบัติ โดยวงเงินที่สูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เป็นเป้าหมายอันหอมหวน ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายมุ้งทางการเมือง วิ่งเต้นแย่งงบ วิ่งกันล็อกสเปคกันให้วุ่น ประกอบกับการที่มีข่าวที่ลือกันในสภาว่ามีการฮั้วกันเพื่อปิดปากสส โดยมีการกันงบประมาณไว้ให้กับสสคนละ แปดสิบ ล้านบาท โดยจะฝากงบประมาณเอาไว้ที่งบจังหวัด แล้วให้สสวิ่งเข้าไปชี้ เข้าไปล็อกสเปคว่าจะทำโครงการอะไร ให้ผู้รับเหมาคนไหนเป็นคนทำ ซึ่งสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นค่าหัวคิว และเงินทอนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมา